สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับเป็นบ้านสวนวินกวาสวนทุเรียนภูเขาไฟ and คาเฟ่นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคาเฟ่หรือร้านกาแฟนะครับจะอยู่ทางด้านหน้านะครับตอนนี้ผมเดินมา ด้านหลังนะครับมาชมสวนเงาะแล้วก็ สวนทุเรียนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งโอ้โห เงาะ ครับคุณผู้ชมครับเงาะกำลังงามเลยนะครับคุณผู้ชมดูครับ ได้ฝนมานี่ เงาะนี้งามมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โห เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชม สวนเงาะนะครับคุณผู้ชมครับอืมคุณผู้ชมครับพี่น้องครับ เงาะ ได้ฝนมานี่งามเลยครับพี่น้องครับถ้ามันสุกนี่ เป็น เงาะทั้งภูเขาไฟกันทรลักษ์เข้านะครับถ้ามัน สุกนี่สีแดงอลามแล้วก็สวยงามเลยนะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ เดี๋ยวผมซูมอ่าเดี๋ยวผม ปรับโฟกัสก่อนเด้อครับพี่น้องครับมันบ่โฟกัสนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับโฟกัสแล้วงามแล้วครับ อือหือ เงาะ อ่าอย่างงามเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะมันโฟกัสผู้อยู่ข้างหลังหมดครับพี่น้องคุณ มันโฟกัสผู้นั้นเสยเลยครับพี่น้อง <laughs> อ้าวเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ครับ อ่าเงาะสวยงามนะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับอืม สุดยอดนะครับพี่น้องครับ อ่าบอโฟกัสนะครับพี่น้องครับนี่อ่าโฟกัสแล้วนะครับ แตะโฟกัสแล้วนะครับโอ้งามครับอีหลีครับ อืม เบิ่งเอาครับพี่น้องครับโอ้สุดยอด งามแห้งครับพี่น้องครับเงาะเพิ่น เริ่มสิสุกแล้วนะครับเริ่มแดงๆแล้วครับพี่น้องโอ้สวนเงาะนะครับ วินกวาสวนทุเรียนภูเขาไฟ แอนคาเฟ่นะครับซื้อซื้อสวนเพิ่นนะครับ อ่านี่นะครับผมแตะให้มันโฟกัส สวยงามครับอ่าเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับ เดินไปชม ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟสวนเพิ่นนะครับพี่น้อง บ้านสวนวินกวาสวนทุเรียนภูเขาไฟแอนคาเฟ่เออพี่น้องครับนี่ต้นทุเรียนครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง เริ่มมีหน่วยแล้วนะครับพี่น้องครับมองนี้ก็เป็น หอคอยขึ้นชมวิว สวนทุเรียนนะครับพี่น้องครับ ทางสวนทำทางเดินไว้ดีทีเดียวเพราะว่าฝนตกนะครับบางทีก็พื้นเฉอะแฉะนะครับแต่ทางสวนก็ได้ทำทางเดินแบบนี้ไว้ให้นะครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ อืม ทุเรียนดกแล้วก็งามนะครับพี่น้อง อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับให้เบิ้งซ้ำนี่แล้วเด้อครับฝนสิตกสิฟ้าวเมื่อบานแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ